เครับความรู้สึกวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับเขาผมก็ดีใจมากเลยครับดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาแล้วก็มาให้กําลังใจนะครับก็ตั้งใจทําโชว์อย่างมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมอย่างตอนนี้มีใจเสียวที่แบบตอนนั้นนี่จริงๆไม่เลยครับแต่ตอนนั้นน่ะเป็นห่วงความรู้สึกพี่ๆทีมงานครับคือเขามาเซตเวทีกันหแักคืนก่อนนะครับแล้วก็อดนอนกัน จัดไฟจัดระบบซาวแล้วพอมันเกิดเหตุสิวิสัยขึ้นนะครับก็ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาใช่การประเมินวันนี้ก็แฟนๆก็ยังมาแบบเยอะขอบคุณมากๆเลยครับออกำลังใจดีมากๆเลยครับขอบคุณมากครับทุกคนกับช่วงวันนี้ในใจให้เปอร์เซ็นต์ยังไงอะับใช่ผมมีเท่าไหร่ผมใส่หมดเลยครับวันนี้ออก็หวังว่าจะ ทุกคนจะชอบกันครับผมจะชูใจทุกคนครับผมอานทำไปกึ้งๆนะครับเป็นไงบ้านกับวันนี้ก็ดีใจขอบคุณสู่บมวลชนนะครับที่มาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราจเจอกันเมื่อสองวันที่แล้วครับก็ต้องขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องโดยน้องก็พยายามทาอย่างเต็มที่แล้วก็ทําเตรียมงานมาหลายปีก็เพื่อวันนี้อย่างวันนี้บนอะไรเป็นพิเศษไหมพี่แต่ก็เต็มที่ครับ <laughs> ทุกทุกคะแนนครับ <laughs> ก็กรับ <laughs> หมดทุกที่ครับนะครับครับพอมันนิงานออกมาเสร็จสมบูรณ์แต่แบบแล้วพี่รู้สึกยังไงนะครับตอนนี้รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก่อนที่ในแทนออกก็ฝนเดินจะตกเหมือนกันแต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับแต่กนทุกอย่างผ่านมาได้ราบลื่นนะครับแล้วก็เห็นน้องเขาทำอย่างเต็มที่แล้วก็เราคุยกันเขาบอกเขาทำสุดๆเลยนะครับแทนหลังจากนี้ครับจะมีเรื่องสายทำอะไรต่อบ้างไหมครับครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะมีทีโพสต์สเตจครับส่วนพรุ่งนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยครับ เดินสายไงก็ตามได้ทางช่องทางโฟนวันเอ็นจีทุกช่องทางเลยครับผมเดินโัวพิลึกครับมีแทนจะปล่อยอะไรยังไงก็เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีน้องเอลลี่ขับคนะรับแล้วก็อารีนาก็มีสเปเชียลโปรเจกต์เดียตับครับนอกจากนี้ในปีนี้เราคงจะมีทำแฟนมิวสิกด้วยกับโดนทำคอนเสิร์ตเอ็มเคบอมที่เข้ามาครับ ern, รแล้วก็หวังว่าไมป่ปีเพราะเรามี มีลูกชายคนใหม่แล้วแล้วก็มีทั้งแอลลี่ดาริน่าจะเป็นคนวัน Family Console อย่างทั้งแอลลี่นี่กลับมาบคัมแบ็กนะครับมันจะมีเซอรไพรส์อะไรให้แฟนในรอบนี้แบบจัดเต็มเลยพี่คือก็น้องทำเต็มที่ครับแล้วตอนนี้ก็อยา่างที่บอกตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ที่เกาหลีนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยก็มีบินไปบินมาประมาณ4รอบแล้วนะครับก็ยังไงฝากฝากผลงานด้วยในอนาคตที่จะใกล้ๆ ขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่<อ>วันงานวันนี้แบบพุ่งุ่ทุนหนักมาพี่สองวันติดก็ก็คูณสองไปโดนเบิ้ลไปแต่ก็ต้องคนที่เหนื่อยกว่าคือสื่อมวลชนนะครับที่ต้องมาสองครั้งผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ว่ามาทั้งสองครั้งมามามาดูผลง,งานมองด้วยกับกโชว์ลูกชายในวันนี้นั่งมองอยู่ ก็ดีใจครับเพราะว่าเห็นเขาทำอย่างเต็มที่แล้วก็เขาใส่ถึงจริงๆผมเพิ่งเคยเห็นตอนที่เขาเปอร์ฟอร์มไลฟ์ครั้งแรกก็เห็นทุกที่เห็นที่สอมเาที่เขาทำแบบว่ามีท่าใหม่ๆมีอินเนอร์ใหม่ๆมาก็ก็ดีใจที่เขาทำสุด ็เลยเปเห็นคนที่แบบที่เลีอยน้องมาเป็นบิ๊ของเรานั่นคือสิ่งแรกๆเลยคือ passion ที่เขามีให้กับเ,ออเพลงแล้วก็ดนตรีนะครับแล้วก็ความสามารถที่เขามีประสบการณ์ที่เขาสะสมมาแล้วเขาอยากจะทําเพลงจริงอยากทํามอบความสุขให้กับแฟนคลับลจริงๆนะครับอันนี้ก็เราเมื่อเมื่อสิ่งที่เราต้องการตรงกันเนี่ยเราก็อยากปัดกันจนที่ก็คือแทนหลังจากนี้ก็คือจานน้องเซ็ตที่เลย จริงๆมีเพลงหนึ่งเมื่อกี้น้องได้พูดแล้วว่ามีเพลงแฮงโจเดี๋ยวจะปล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามเป็นแฟนก็ติดตามกันมีขึ้นครับเยอะมากๆเลยตั้งแต่วันที่ตักำลังใจเมื่อสองวันที่แล้วรวมถึงวันนี้ด้วยชมไลฟ์กันชื่นชมเต็มที่รอนในฐานะผู้กำกัดานเองมันชื่นใจขนาดไหนครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่ติดตามผลงานของโซลาร์มิวสิกนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก็ อยากจะขอให้คำมั่นว่าเราจะทำงานที่ดีแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ครับแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของวงการเพลงไทยด้วยที่จะทำให้ทีมป๊อปของเราเนี่ยไปอยู่ระดับเดียวกับาดาราชาติได้ัะมาถามน้องนิดนึงเรื่องของ MV มีแล้วก็กถานกางานการทําผลงานเพลงเพลงนี้มันต้องลงทุนเองแล้วก็เรียน่างๆด้วยมันยากขนาดไหนครับใจไจเล่าให้ฟังนะิดนึงครับครับผมก็ไปเทรนที่เกาหลีก็จะค่อนข้างเข้มงวดน,นะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ผมรักครับแล้วก็สนุกครับแล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้เป็นามาทําให้เราเป็นศิลปินที่ดีขึ้นให้ได้ครับคุยังยังตัวเรากดดันไหมครับร่ทำในแบบเป็นชายแร้วกิดันถามว่ากดดันไหมก็ผมรู้สึกว่าความกดดันคือสิ่งหนึ่งที่ผลักดันผมด้วยครับก็คือแน่นอนอาชีพนี้มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วครับแต่ว่าพร้อมสู้ครับพร้อมอย่างที่พี่กึ้งบอกครับครอบครัวครวเอนเราเป็นนักสู้ทุกคนด้วยครับ ใช่ครับนิดน้อยครับขอบคุณนะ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 ครับ